เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ntn React วันนี้เราจะมาดูรวมตอนฮาของ Skibidi Toilet กันนะครับ
ฮะใน Skibidi Toilet มันมีตอนฮาๆด้วยเหรอวะ
มันมีดิเตยตอนแบบโคตรฮาจนมึงท้องแข็งเลยอ่ะ
โอ้ย มันจะฮาขนาดไหนวะ
งั้นลองไปดูดีกว่าป่ะ นี่มึงลองดูดิเตย
โอ้เป็นการ์ตูนเหรอวะ
เออ เนี่ยฮา แล้วมึงจะแบบมึงคาดไม่ถึงอ่ะ
โอ้ดูดิไอ้พวกหัวกล้องไม่ตายเลยอะ
แล้วมึงดูหน้ามันดิ ดูเนี่ยเห็นไหมแบบแค่เสียงฮาและหลบแบบดิจิตอล
เกิน
เออ
อะไรวะเนี่ย
คือเดี๋ยวตกใจแล้วอ่ะ
อุ้ย ใช้เมื่อกี้หลบได้นี่หลบไม่ได้
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้นั่นมันไข่วะน่ะ อุ้ย เฮ้ยงั้นมึงไปล่อมันข้างหลังดิ
Get behind him, I'll distract. Okay.
เดี๋ยวกูเบียดเบียนให้ อุ้ย มันจะใช้ปืน มันใช้ปืนยิงนะ อ้าวรอดแล้วอ่ะทำไงอ่ะก็เต้นดิอ่ะโยโยโยเซิร์ฟโยเซิร์ฟเต้นดิเป็นไงอ่ะ
จัดเอา อ้าว
กูว่าไม่รอดแล้วล่ะ
น่าจะตายแล้วแหละ
กูว่าเตรียมรับชะตากรรมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดอันนี้
โอ้โหโคตรหล่อ
จัด จบตรงนี้แหละ
อ้าว ไอคนหล่อกู เรียบร้อยดิ อ้าวพลังหมดวิ่งเดียว
อ้าว <laughs> ดูมันวิ่งดิ
อ้าว อย่างนั้นไอ้พวกนี้ก็
อ่าเละสมอเล่
ตายยังเขีย ด อย่างนี้ก็ตายอย่างเขียดเลยดิ
เละอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมีโถส้วมตัวเฟี้ยวด้วยว่ะไอ้น็อต
เมืองถล่มงี้มึงยังแบบ
โอ้ยหิวลาบหิวลาบ
อุ้ยมาแล้ว สปีกเกอร์แมน
โอ้โหทุบกันไปทุบกันมา
เฮ้ยมาแล้วว่าไททันไว้เตย
ดูดิหน้าเหวอเลย แล้วตูดทับด้วยนะ
ไปไปทำภารกิจมึงให้สำเร็จ
จัดการมันจัดการมัน
ปรสิตควบคุม โอ้โห
โอ้ยเออเออเออ
ควบคุมทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้วะ
หิวลาบหิวลาบ
แล้วดูมันเต้นดิอุ้ยโยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย โอ
ตาย
้
พลังแห่งลาบ
เรียบร้อย
นี่
รออะไรอ่ะ
นี่
มึงดู <laughs> ไม่ยิงพวกเดียวกันหมดเลยนะเว้ย
<laughs> พลัง
เดี๋ยวมึงลองดูดิ
พลัง
วิ่งมาแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้โหรถอย่างเฟี้ยว
โอ้มาอย่างหล่อ
มาแล
แล้วเต้นโช้ว์ด้วย
ว ลาบมาส่งแล้วจ้า
โอเคยิง โอเค
นี่แน่
เอาออกแล้ว
เออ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 
เอาออกแล้วโอเคเอาออกแล้วว่ะเอาปรสิตออกแล้วมึงก็ตายซะ
อุ้ย จ้าเสียเลยนี่ ทำอะไรอ่ะ
กระจำกัดทิ้งไง
นี่แน่ นี่แน่
อุ้ย นี่มันทีไททันทีวีนี่ว่ะเอ้า
เออ
อ๋อตอนนี้โดนควบคุมอีกอ่ะ
เออหิวลาบเหมือนกันไงก็จัดให้
เฮ้ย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 แล้วเป็นไรอะโดนลุมโดนลุม
เออเอาเอา
โดนลุม เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ปรสิต เฮ้ยปกติไททันไม่เคยโดนสิ่งนะ
เออ เออ
อ้าว
เอาแล้ว
อ้าวอย่างนี้สามทหารเสือแล้วไม่มีคาเมล่าไททันนะ เป็นจีแมนรวมมาเป็นบอยแบนด์ จ้า
จัดการให้
ทีวีแมนวาร์ปหนีแล้วว่ะโอ้โห
ไป
แล้วกูสู้ไม่ไหวแล้วหน้าตึงจัด
ไปหิวลาบหิวลาบ
ไปสู้มันเองเฉยอะไรของมันวะเนี่ย
หิวลาบ หิวลาบ
เฮ้ย
เอ้ยยิ้มเลย
แล้วดูมันสู้กันดิ
เอาลาบมาเอาลาบมา
อ้าว โดนเอาปรสิตออกแล้ววะเนี่ย
ใช่
โอ้ยนี่นี่ช่วยช่วยเรียบร้อย กลับคืนมาเหมือนเดิม
อุ้ยแต่ดึงดึงลำโพง
เฮ้ยแต่ด้านข้างเนี่ยมันมันเฮ้ยมึงทำกูนะ
รุนแรงมาก
อุ้ยมึงดูดิ อ้าว ยิงหมดเลยว่ะ
เออเผามันอย่าให้มันรอด
โอเคเพื่อน เตรียมตัวกดนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย นายคือฮีโร่
ภาพ slow motion
เงียบ
อ้าว
เยี่ยมเยี่ยม
ถ้ามันกด G-Man ได้ตั้งแต่แรกเรื่องก็จบเลยอะดิ
เออก็ใช่ไง
ฮะ อย่างนั้นอะ
เออ
อะไรวะ
อ่ะเต้นต่อโย่ช่างมันช่างหัวมัน
โอ้ G-Man ไม่ต้องกะแล้วอย่างนี้ สบาย
<laughs> นี่เผา
นี่มึงดูตอนนี้กูว่าต้องมีตอนหา อันนี้อ๋อเข้าเข้ามาโดนโดนควบ
เออ
<laughs> โดนควบคุมอยู่ที่มันสู้ไงตอนนั้นอ่ะ
โอ้ย เออ
แล้วก็มีซามูไรเสียบปัก
อยากกินซอยจุเหรอจ๋า
เพื่อเอาออก ป้องหู ป้องหูอ๋อแล้วมีปรสิตมา
นี่แน่
จะมาควบคุมอีกสักรอบนึง
อยากเข้าอ่ะเออ
อ้าวควบคุมได้เหรอ
เออ ไม่นะ
แต่ในเรื่องควบคุมไม่ได้นะ
เออหิวลาบโอ้กลายเป็นคนหิวลาบไปเลยตายแล้ว
อ้าว กลายว่าต้องมาจัดการว่ะ
อย่ามายุ่งกับกู
เนื้อเรื่องคือแบบ what
ไม่นะ
เอ้า เดี๋ยวปกติต้องมาเจอไททันหัวลำโพงไม่เหรอแบบหน้าตาคือโตเลยอ่ะ
อ้าว ไม่ โอ้ย
อะไรของมันวะ
โอ้ยไม่นะเพื่อน
เอาทีวีวูแมนตาย เอา
ไม่
เอาไม่มีใครช่วยกูเลยอย่างงี้
จุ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 
จุจุ เฮ้ย ยู เอฟ โอ มันเกิดอะไรขึ้นวะ G-Man
โอ้ยกูแพ้ใครท่านคาเมล่าตลอดเลย
มึงอัปเกรดมา มึงยังเพอีกเหรอ
ไม่รู้ดิทำไมถึงแพ้อะ
อย่างนี้กูว่ากูต้องมาแทนที่มึงซะแล้ว
ฮะมึงพูดอะไรนะ
งั้นกูจัดการมึงเลยละกัน ยัดเข้าปาก
โอ้ ยเจ็บเว้ย
กูชื่อบูต้า หุย
เกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรอ่ะ เอ้า
อ้าว
อะไรนะ G-Man ตัวปลอมครับลูกพี่
ชิบหายแล้ว
อะไรนั่นน่ะ ไม่นะ กูหนีก่อน
หน้าเหวอกันเลยทีเดียว
เฮ้ย กูว่ากูซวยแล้ว
นี่แน่ มึงทำอะไร
ให้กูอธิบายก่อน
อธิบายอะไรทำไมไม่ทำตามแผน
เฮ้ย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
กูขอโทษ
ตายซะ ขอบคุณนะที่มึงร่วมตามแผนมาตลอดเลยแต่ตอนนี้ไม่มีที่สำหรับคนทรยศ
อะไรนะ โอ
เกรียมไป้ซะ
ยกูตายแน่ยังเขียด
ย่างสดมันหน่อย
โอ้โหตายเลยเผาไหม้
ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อะไรของมันวะอุ้ย
โอ้ยบอยแบนด์ไหมเนี่ยเอ้ย
เอ้ย
หิวลาบหิวลาบหิวลาบ
หัวหัวกล้องโดนควบคุมไวเตย
เออ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
ใครมา โอ้โหทหาร้มา
มาแล วราบสดๆมาเสิร์ฟจ้า
แล้วมึงดูดิ
ใครหิว
จัดการหมดกูไม่กินแล้วลาบอ่ะกินตีนดีกว่า
อุ้ย นี่แน่ลาบเหรอเลิกเหรอ
อืม แล้วไม่เป็นไรด้วยนะ
อ้าว ลาบเหรอ
โอ้โหหลบแบบดิจิทัล
นี่แน
หลบ กิ่นติงไปกินอ่ะ เฮ้ย
นี่แน่เอาไปกินเอาไปกิน
เฮ้ยด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์มาว่ะ เฮ้ยไปตอนนี้เลยไอ้พวกปรสิตทั้งหลายเฮ้ยเดี๋ยวโดนคุมสองตัวเลยเหรอ
เออ นี่แน่ดึงเลยลาบไปละโอเคเยี่ยมอ้าว
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเคตัวตัวตัวแรกได้มันมีสองมันมีสองโอเค
เยี่ยม สองเออ จัดการมัน นี่แน
โอเคสวย
่
อะไรนั่ง
ไอ้ด็อกเตอร์อยากกินลาบใช่ไหม
โอ้กูตายแน่เลยว่ะ
เออ แล้วดูหน้าอันดิ
ยอมยอมรับชะตากรรมไปแบบโดยดีไง
ไปเอ้ยเมื่อย
โอ้เหนื่อยว่ะ
หิวลาบมากเลยตอนนี้
มึงดูตัวข้างๆดิเต้นซะโอ้โห นี่มาแล้วเพื่อน
ดึง ไป ไปดึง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 
แล้วดูกดกดมีกดอย่างนี้ด้วยนะ
เออ
เขาไม่กดธรรมดานะไม่ลงกันทีเหรอวะ
อะไรนะ
จีแมนว่ะ
นี่แน่ นี่แน่อุ้ย
เอ้ายิง หวดโฮมรัน
อุ้ย ตายไหมตายไหมตายไหม
แล้วต่อยต่อย ต่อย
ตายไหม
จีแมนก็สู้ดี
อุ้ยตาย กูหิวลาบ
เฮ้ยมาแล้วกูมาช่วยแล้วเพื่อนงั้นมึงเอาไปกินจีแมน
โอ้ย
เฮ้ยมันมันไม่มีดวงตาแล้ว
เออเปล่า
นี่กินไฟกูไปเลย ไปเป็นปิ้งย่างปิ้งย่าง
ย่างเกรียม ย่างสดย่างสด
เฮ้ย
เกรียมไหม
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ้าตัวปลอมอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตัวปลอม
ฮะ
โอ้โหกูว่ากูโดนซื้อล่อซื้อล่อซื้อ
โอ้
กูโดนล่อซื้อ
ตายกูเตรียมย่างสดแทน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อรู้ทัน
อ๋อ
เหมือนภาพนิมิตไง คือแบบ
นี่แน่
ในจักรวาลหลักโดนไง
เดจาบูเดจาบูเดจาบู
ในจักรวาลในจักรวาลหลักโดนจักรวาลนี้ไม่โดนไงรอดไหม แขนไม่ขาดด้วยนะ
สุดจัดโหดเกินมันเป็นไปได้ยังไงเพื่อนนายทำได้ยังไง
เฮ้ยเอ้า ตบทำไมอ่ะ
มึงทำอะไรมึงแย่งลาบกูเหรอฮะ
<laughs> อะไรวะมันตบแล้วมันก็มาจับมือกัน แปลกๆว่ะนี่มึงดู
อะไรวะเนี่ย
เอ้า ก็ในชีวิตจริงไง
อ๋อมาตามหาลาบ <laughs>
นี่มึงดูมึงดูจักรวาลหลักกับชีวิตจริง
โหเกิน
ถ้าหัวส้วมมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยมึงดูดิ
มาแล้ว
ดุมบูมยืดยืด
ช่วยด้วยข้าหิวลาบ
เออ
เฮ้ยมาพักร้อนมาพักร้อน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย หัวส้วมมือลอยได้บนฟ้า
อุ้ย ช่วยด้วยโอ้ตาย
แล้วมึงดู อัดบเดอัดบเฮอัดบเฮ โอ้โหมึงดู
รอยตรึมรอยตรึม
มันก็เอาตัวอุ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
โถส้วมไง อุ้ย
โอ้โหเกินรับไม่ได้เลยอะ
มันก็ create เกิน
รับไม่ได้จริง
มัน create จังวะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยหัวเสื้อมา
กำลังคานมา
อุ้ย
อุ้ย
ตัว
แต่อยู่กับที่นะ
อุ้ย
เฮโว
จีแมน
ดีดี
จีแมนหน้าหลอนๆนะ
แล้วมึงดู G-Man ดิ
จีแมนหน้าหลอนๆนะ
G-Man หมอนข้างปะวะ
เฮ้ยดูดูพวกหัวกล้อง
เฮ้ยอุ้ยมาแล้วโว้
มาแล้วเอา
แล้วใช้ผ้าเลื่อนใช้ผ้าเลื่อนค่อยๆมานะ แล้วตัวก็หล่นด้วยนะนี่มาแล้วตัวบอส
มาแล้วมาแล้วยายา
อุ้ยสันเสริญสัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
สันเสริญ มึงดูสันเสริญดิ
<laughs>
เอาไงอะ
สุสานสุสาน
วูกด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 
เออกดด้วย
วูหมุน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 
เออ นี่ฉีดฉีด
เอ้าซอสมะเขือเทศ
เออ
เฮ้ย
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 ตรงนั้นคืออะไรอะ
อะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตำรวจ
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 หัวส้วมตำรวจ
โอ้โห เฮ้ย เทพเจ้า มึงมู เทพเจ้ามึงดูเทพเจ้าดิ
<laughs> อะไรเนี่ย ช่วยด้วย
โคตรเกินอ่ะ เย็ดเย็ด เฮ้ย
อุ้ย
พ
มาแล้วจ้ามาแล
วกหัวกล้องเดินมา พวกหัวกล้องเดินมาไล่เตยป๊บ
้ว เอูอ
กินไปแล้วหนึ่งตัว
แซ่บหลาย
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวขึ้นไปกดไหมว
นี่นะ
ู เยี่ยม ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเยี่ยม
<laughs> เออ
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่หัวตัวมันใหญ่แต่หัวเล็กนะ
อุ้ย เออ
ดิฟดิฟเฮ้ยมันต้องมีหัวดิ
นี่ไงมัน ก็ใช่ไง
ถูกไหมมันมีทั้งหมดสามหัว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
มึงดูมันบวกอะไรกันข้างบนน่ะ
เอ้ย เฮ้ยสู้กันมันจัดเอา
เฮ้ยเอ้า
เอาข้างล่างก็โดน
อะไรอ่ะ เอากด กูชอบการหมุนของเขาอ่ะ
เออ
มันหมุนแบบบลูเลยนะ
กดแบบดิจิตอล
โอ้มาแล้วมาแล้ว G-Man G-Man
มาแล้วจีแมนเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะประธานโทษนั่นเลเซอร์เหรอคะ
อุ้ย เลเซอร์ เลเซอร์พันผ้าไง มันคือชีวิตจริง
<laughs> อ๋อ
นี่นี่เลเซอร์ออกจากตาด้วยอุ้ยมึงดูขาแมงมุม
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเหมือนเหมือนอยู่นะเออเอาไป
แล้วยิงด้วยนะยิงยิงยิง เหมือนเหมือนเหมือนเขาเล่นเหมือนนี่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 
เออ
นี่โอ้โหเลเซอร์กูกูชอบเลเซอร์เขาอะ เลเซอร์เขาแบบเฟี้ยวมาก
เกิน
อ่ะกดเรียบร้อย
จะได้ยังเฮ้ย
เอ้ยเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Skibidi Toilet เบื้องหลังความฮาเป็นยังไงเตย
หาเกินเกาจัด
ฮาไหมไหมเออแบบโคตรกาวอย่างเกรียนน่ะนะ
เออ
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย